มีเรื่องมาเล่ามีข่าวมาบอกในรายการเช้านี้มีเรื่องเล่าเล่าทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับกุ้งนางพันพัฒน์เพชรรัตน์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทางสวท.สงขลา FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ ไหนใครเป็นทุเรียน lover บ้างคุณผู้ฟังคะยกมือขึ้นหน่อยเร็วช่วงนี้เนี่ยตัวเองก็พยายามจะสะกดจิตตัวเองค่ะว่าพอก่อนหยุดก่อนพอก่อนหยุดก่อนนะคะเพราะว่านอกจากจะอ้วนแล้วเนี่ยช่วงนี้เนาะทุเรียนราคาค่อนข้างสูงเลยคุณผู้ฟังคะ แต่ว่าพอราคาสูงแบบนี้ทางรัฐบาลเขาก็พร้อมที่จะส่งเสริมเรื่องของการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนค่ะเพราะว่าราคาทุเรียนส่งออกตอนนี้สูงถึง160 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเปิดเผยบอกว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยส่งเสริมรัฐบาลนะคะสนับสนุนการส่งออกทุเรียนทำให้ยอดของการส่งออกทุเรียนไทยขยายตัวอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันค่ะทุเรียนเกรดส่งออกราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ160 บาทค่ะพร้อมเดินหน้าสู่เป้าในการส่งออกให้ได้ 130,000 ล้านบาทโดยเป็นผลผลิตจากภาคตะวันออกของไทยค่ะที่ออกสู่ตลาดแล้วกว่า50%โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์ชะนีพันธุ์ก้านยาวนะคะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมใช้มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2567 ควบคู่กับการผลักดันการส่งออกสินค้าทางบกเพื่อกระจายผลผลิตออกสู่ตลาดเพิ่มโอกาสและก็รายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะทั้งนี้ข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะระบุบอกว่าถึงสถานการณ์ผลผลิตทุเรียนไทยในภาคตะวันออกที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยราคาทุเรียนเกรดส่งออกราคาเฉลี่ย160 บาทต่อกิโลกรัมทุเรียนเกรดตกไซส์ส่งออกราคาเฉลี่ย120 บาทต่อกิโลกรัมและทุเรียนตกไซส์ราคาเฉลี่ย100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัมขณะที่การส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะจีนค่ะที่ถือเป็นตลาดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดล่าสุดค่ะพบว่าราคาเฉลี่ยของทุเรียนไทยในตลาดค้าส่งผักและผลไม้เจียงหนานนครกวางโจวในช่วงวันที่ 1-30 เมษายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังมีราคาเฉลี่ย 52.83 หยวนต่อกิโลกรัม ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 9.33 เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี 2566 ซึ่งเดิมมีราคาเฉลี่ยที่ 48.32 หยวนต่อกิโลกรัมนั่นเองนะคะส่งออกไปได้ขนาดนี้เนาะเราก็ต้องควบคุมเรื่องของคุณภาพกันให้เยอะๆนะคะสินค้าของไทยเราจะได้เป็นที่กล่าวขานแล้วก็ส่งออกไปได้เรื่อยๆส่งออกไปได้เยอะๆขยายตลาดไปในหลายๆประเทศเลยนะคะคนไทยก็ดีใจด้วยนะแล้วก็คนที่แบบว่าชอบทุเรียนก็จะได้มีผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพเอาไว้รับประทานด้วยค่ะ